กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีเย็นวันศุกร์นะครับผมที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ยี่สิบสองแล้วเนี่ยยี่สิบสองนะครับ กันยายนปีสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบหกนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับแอดมินน็อตหรือว่าแอดมินศูนย์สี่นะครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ได้ได้ยินเสียงกันชัดไหมครับเมื่อกี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยครับผม แฮะ เฮ้ย เดี๋ยววันนี้ใครอยากดูแบงค์สิบละราคาใบเป็นแสนนะฮะติดตามได้ในไลฟ์นะฮะ ใบเดียวนี่แหละ <laughs> ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ยกนงยกแหนบอะไรนะฮะใบเดียวนี่แหละใบเดียวราคาเป็นแสน นะฮะ คนชอบหามกันเข้ามาจังอ่ะ เนี่ยเอามา ก็สำหรับต้นคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญสิบบาทนะครับอันนี้ก็ อ่ามันก็มีคนถามมาเหมือนกันนะว่าแบงค์ไอเหรียญสิบบาทเนี่ยเล่นกันเป็นหมื่นเหรออะไรเงี้ยครับ นะครับมันจริงๆถ้าถ้าถามว่ามันมันก็จะมีรุ่นที่เขาเล่นกันหรือว่าถ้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 าเรียกแบบที่เขาเข้าใจกันก็คือเขาเรียกว่ารูปแบบเหรียญนะครับอาจจะเป็นเหรียญตลกอะไรเงี้ยนะฮะอ่าเดี๋ยววันนี้มาดูรูปแบบหนึ่งที่ผมรับนะครับเหรียญสิบปีสี่สิบ นะครับ ก็ ทำความเข้าใจกันอย่างช้าๆชัดๆนะฮะ กดคัดพี่คัดคัดขวาขวามือขวามือขวามือขวาขวามือ
ไหนอ่ะ
กดลงลูกศรอ่ะ กดกดเร็วพี่ อ่านี่นะฮะเหรียญไส้เลื่อนไส้เลื่อน ทั้งนี้เหรียญไส้เลื่อนเนี่ยมันก็จะมีเลื่อนมากเลื่อนน้อยนะฮะ หรือ อันนิดเดียวแล้วมองไม่ออกเลยคนก็อาจจะไม่เล่นกันนะครับแบบนิดเดียวแบบผมต้องไปนั่งเล็งอยู่นั่นแหละแบบบางคนแบบ เดินหยิบมาหน้าร้านแบบ เอากล้องส่องแล้วส่องอีกก็ มันมันขยื่นตรงไหนพี่ ผมก็ถามเขาเขาก็บอกให้ผมส่องอยู่นั่นแหละผมก็ ว่าถ้ามันขยื่นนี้มันไม่ต้องส่องก็ได้แบบแบบแบบในภาพอ่ะคือ คือใครเห็นก็ก็รู้ว่ามันขยื่นอ่ะแบบเนี้ยอ่าครับแบบนี้คนจะเล่นถ้าขยื่นนิดนึงแบบฉีกเล็กๆก็ก็เล่นนะเดี๋ยววันนี้ผมก็มีเหมือนกันมาให้ดูเหมือนกันแต่แต่มันจะเล็กกว่านี้นะฮะแต่อันนี้คือ เลื่อนแบบเยอะมากมันจะมีเหรียญฉีกแบบเล็กๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็เล่นเหมือนกันแต่แต่มันไม่ได้แพงขนาดเป็นพันเป็นหมื่นครับอันนั้นแค่หลักร้อย นะครับแต่ถ้ามันเยอะๆแบบเนี้ยคือเลื่อนมาทั้งวงกลมทั้งเหรียญแบบขยื่นมาจนจะชนขอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยแพง ยิ่งค่าสภาพสวยๆด้วยนะคือเล่นกันแพงมากยิ่งผ่านการเกรดหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบแตะๆหมื่นบวกอะนะครับถ้าถ้าพวกเกรดสูงๆหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่เขาเล่นเหรียญพวกนี้ถ้าถ้าเกรดมาแล้วมันก็ค่อนข้างจริงๆเหรียญเนี้ย มัน มันก็ไม่น่าจะมีปลอมนะมันมันยังไม่มีปลอมปัจจุบันนะฮะปัจจุบันมันยังไม่มีปลอมแต่ว่าพวกก้อยสองด้าน เสียนตรง นะครับพวกอย่างนั้นอ่ะมันมันมีปลอมเยอะบางบางท่านแบบชอบสะสมแต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเหรียญที่ไม่ได้เกรดอะไรเงี้ยดังนั้นคือส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยซื้อกัน อ่าถ้าพวกแบบก้อยสองด้านหัวสองด้านหรืออะไรเงี้ยที่บางคนเขาเขาดูไม่ไม่ชัวร์จริงๆอ่ะบางบางท่านก็จะอาจจะไม่ซื้อแต่เหรียญพวกเนี้ยมันไม่มีปลอม มันมันไม่มีปลอมนะครับณปัจจุบันแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะดูง่ายคือ แค่แค่คุณหยิบเหรียญขึ้นมาอะไรเงี้ยแบบก่อนใช้อะไรเงี้ยแค่สังเกตดูแค่นั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันขยื่นมาเยอะนี่หว่าอะไรเงี้ยก็มันก็ขายได้แหละ <laughs> ดูง่าย มันมันไม่จำเป็นต้องดูพศครับดูเหรียญรอสิบอะไรที่คุณใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็ได้เหรียญเหรียญสิบอะ แล้วถ้ามันขยื่นอย่างเงี้ยก็ซื้อเหมือนกัน อย่างเหรียญนี้ก็ผ่านใช้นะที่ที่ที่ผมมีนะเหรียญเหรียญในร้านที่ซื้อมาก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเจ้าของเดิมใครก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คนคนแบบเป็นพ่อค้าอะไรนี่แหละถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเหรียญนี้ได้ได้มานานมากแล้วครับมันเป็นไส้เลื่อนเนี่ย อันนี้คือเลื่อนเยอะเลยนะ แต่ก็มีพวกเหรียญฉีกอะไรทั่วไปกับพวกเสียนตรงนี่ก็ได้มาบ่อยนะ อ่าใครมีก็ลองเสนอเข้ามาได้ครับเหรียญเหรียญไส้เลื่อนนี้นะ ฉีกเล็กๆหรือว่าพวกเสียนตรงก็เสนอมาได้เหมือนกันนะครับพวกเหรียญสิบหมุนเวียนพวกเหรียญบาทหมุนเวียนเหรียญอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเข้าใจเรื่องเรื่องรูปแบบเหรียญเรื่องอะไรเงี้ยมันมันไม่จำเป็นต้องเป็นปีสี่สิบไงอย่างที่ผมบอกคือคุณดูอะไรก็ได้แค่แค่มันไส้เลื่อนน่ะมันมันก็ได้เหมือนกัน อ่า มันหัวก้อยหันไปทางเดียวกันแต่ไม่เอาเหรียญวาระนะอย่างเอากาญจนามาถามขายแล้วบอกหัวตรงนี้ มันมันตรงอยู่แล้วเหรียญวาระมันมันเสียนตรงอยู่แล้วนะในประเทศไทยอ่ะ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้ามานี่เสียนตรงทุกวาระนะครับจะมีปีหนึ่งเจ็ดที่เป็นเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็มีสลับเหมือนกัน สวัสดีคุณเทนเทนสวัสดีคุณนิรพลนะฮะสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าใครมีก็เสนอเข้ามาได้นะครับสำหรับเหรียญสิบบาทไส้เลื่อนนะครับ เสียนขวางอะไรก็เสนอมาได้เหมือนกันนะมันก็มีราคาเล่นกันแหละแต่ มันมันไม่ได้แพงแบบเป็นพันเป็นหมื่นนะฮะถ้าถ้าจะเอามาขายแพงๆหลักพันหลักหมื่นก็เอาไอ้เนี้ยไอ้แบบในภาพอะ <laughs> บางคนมีเหรียญเสียนตรงอยากจะขายเหรียญละหมื่นนี่มันไม่น่าจะมีใครซื้อนะฮะ มันเต็มที่ถ้ามันสวยก็หลักพันอ่ะได้หลักพันแบบพันต้นๆอะไรเงี้ย ถ้ามันแบบสวยๆนะ แต่ถ้าไม่สวยนี่ผมขายออกก็เท่าไหร่เองอ่ะก็ไม่มันก็ไม่แพงอ่ะ เหรียญเหรียญเกือบสลับอย่างเช่นเหรียญอ่ากาญจนาอะไรเงี้ยผมได้มาบ่อยนะ